กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาอยู่ห้าน อ่าขายรถดึกมอเตอร์อยู่ซิโนและห้านเก่าห้านเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าปาโต บ่ได้มาก็เกือบสองเดือนนั่นแหละห้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจาก อ่าที่ซื้อไปให้น้องอุทัยเนาะ แล้วก็บ่ได้มาอีกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมารอบนี้ก็แน่นอนเนาะมาบ่เตียงมาซื้อรถ ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่บอกว่าซื้อไปให้ไผเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ ซื้อรอบนี้ก็เป็นการซุ่มเสี่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีบ่เตียง อ่า ยังบ่ได้ไปหาเพิ่นนี่ประมาณเดือนกว่าเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่จั่งใดพี่น้องเอ้ยยังบ่มีฮอดเบอร์ฮอดหยังเพิ่นเนาะอ่าก็สิซื้อแล้วก็สิเอาไปลองเบิ่ง อ่าจักสิเจอบ่เจอพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เจอก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยไปอ่าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งรถนำกันว่าราคามันขึ้นมันลงส่ำใดตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าไป โอ้พี่น้องเอ้ยลูกค้าเพิ่นก็หลายหลายสบายดี สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่ บ่มื้อนี้
<laughs> โดย จักไปทางใดบ่ล่ะรถเฮาเนาะ
อยากได้รุ่นใดเนาะแบบ
อ๋อ
แบบเว็บไอบ่บ่เตียงแบบ
โดยอ่ะขออนุญาตหน่อยเด้อ
เก่า
อ่า
อ่าเว็บไอสีฟ้าจะอยู่ด้านนั้นถ้าเป็นสีฟ้า
เจ้าของร้านเพิ่นมารับเองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเกรงใจเด้เนาะ
<laughs> เห็นบ่เตียงย่างมาเมื่อกี้นี้ว่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้บ่แม่นบ่
แม่นคือกันเจ้าแต่ตัวนี้จะเป็นนั่นสีฟ้า
อ
แต่บ่แม่นฟ้าแบืบที่ว่าบ่เตียงเคยซื้อ
ม โดยโดย
โดยจะมีฟ้า มีดำมีแดงแล้วก็ฟ้าครามแม่นบ่
อืม ปีใหม่บ่ได้ปิดเลยบ่
ปีใหม่ปิดสองมื้อเจ้าหาก็เปิดวันที่สิบ้เจ็ด
โอ อาๆๆๆ
แม่น เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้าพี่ก็ได้
พี่น้องเอ้ย ไปไสพาไปเบิ่งแหน่ บ่ได้มาโดนเติบแล้วเดะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะหาก็เห็นหน้าบ่เตียง
<laughs>
อ้ายคนทางนี้
โอ้พี่พี่น้องเอ้ย อา พี่โอ้ทางนี้เนาะ
โดยแม่นแหละทางนี้เจ้า
สีสีนี่มีสองคันบ่
โดย สีนี้มีมีหลายอยู่แต่ว่าอยู่สางตอนนี้ขายหมดแล้วยังบ่ได้เอามาช่วงนี้ขายดี
อื ม อืมขายดีขนาดรุ่นนี้
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นตา แอล อี ดี คือกันกับที่บ่เตียงเคยซื้อหั้นล่ะเจ้า
อา
ตาแอล อี ดี จักรร้อยสิบ ไอ ตัวนี้จะเป็นจักรฮาวโบมาเลเซียจะเป็นรุ่นดีเลยเจ้า
ตัวนี้สีดำบ่
โดยแม่นแหละตัวนี้จะเป็นดำแดงดำแดงเทาตัวนี้
อาพี่น้องเอ้ยตัดสินใจยากเด้
บ่เปลี่ยนสีใหม่บ่
อ่า จั่งว่า เพิ่น ผู้ชายเนาะสิเอาสีดำดีบ่หรือว่าสี
ผู้ชายบ่ เปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้มื้อแต่ก่อนเบาเตียงมาซื้อแม่นสีฟ้าเนาะสองเทื่อแม่นบ่
แม่นสีสีฟ้านี่สองคันแล้ว
สอง
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะต่อจากนี้ก็พอดีไมค์ขัดข้องพี่น้องไอ้บัดนี้บ่เตียงก็เลยมาพากเอาเนาะอ่าไมค์ก็มีปัญหาพี่น้องเอ้ยโอ้ยใช้งานดนเลยเนาะอ่าอยู่ๆก็เสียงดับไปดับไปเลยบ่มีสาเหตุเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็จำเป็นต้องได้มาพากเอาเนาะมาซื้อรถพี่น้องเอ้ยไปให้ครอบครัวหนึงเนาะทางแก้งกระเบาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันว่าเป็นของไผเนาะตอนนี้ก็บ่เตียงกำลังตัดสินใจอยู่ว่าสิเอาสีดำหรือสิเอาสีอ่าน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าครามเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเลือกบ่ถูกว่าสิเอาสีใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เตียงซื้อไปให้นี่ก็เป็นครอบครัวเนาะอืมแต่สีฟ้าครามก็งามสีดำก็งามพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใดกันดีก็เลยยังเลือกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าซึ่งดึงซึ่งลังอยู่เนาะ <laughs> เอาสรุปแล้วก็บ่เตียงอ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสิเอาสีฟ้าครามนี่แหละเนาะเพราะว่าอ่าบ่เตียงซื้อไปสองคันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าให้น้องด้าแล้วก็น้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอบนี้ก็ไปลุ้นนำกันว่าบ่เตียงสิซื้อให้ไผพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวมาจ่ายเงินนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเก่าเนาะอ่าเพิ่นลดให้บ่เตียงพิเศษราคากะสองหมื่นหกพันบาทคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็มาเซ็นใบซื้อขายแล้วก็สิเอาไปมอบให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นมาอ่าเอาป้ายเอาทะเบียนเนาะให้เพิ่นมาติดต่อเอาเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่ามันต้องอ่าเซ็นชื่อของเพิ่นใส่เนาะอ่าแล้วก็ให้เพิ่นเอาสำมะโนครัวมาพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ดูว่าบัตรประชาชนก็ได้เนาะอ่าบัตรตอนนี้บ่เตียงก็จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสองหมื่นหกพันบาทก็ครบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อยเราก็อ่าเอาใบซื้อขายแล้วก็ไปมอบรถให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ต่อไปก็สิเอารถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเอารถจักรนั่นแหละไปขึ้นรถบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาพี่น้องเอ้ยเอาไม้เนาะต่อจากอ่าเมื่อกี้นี่ไม้บ่ดังพี่น้องเอ้ยไม้ก็ตายอีกแหละเนาะพี่น้องเนาะเสียงบ่มีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะจังเป็นซาดโดยเชิญแซ่บอ่ามีห้องกระติกแถมผู้นี่ฮะคักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ได้ใส่น้ำก้อนแล้วบัดนี้
พิเศษแล้วบางเรื่อง
ฮะ
เป็นกระติกไข่พิเศษ
พิเศษบ่นี่ฮะ โอ้ยคำว่าพิเศษก็ต้องมี
มีอย่าง
แนวเซน้ำพร้อมนะ
หกปองนะ
โดย ไปอันน่ะให้เพิ่นเอาขึ้นรถให้นี่เอามาพี่บ่หรือว่าอยู่หั่น
จะถอยถอยเข้ามาแต่
ถอยมานี่บ่
ไม่ไม่ไม่
ได้ได้ อ่าไปถอยรถก่อนพี่น้องอีกเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ บ่ได้อันน่ะ อ่าตอนจ่ายเงินจ่ายคำพี่น้องอีกก็ราคาเก่า เนาะ อ่า ไม่ก็มีปัญหาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขัดข้องอีกแล้ว อ้ายเนาะ มื้อนั้นตกน้ำตายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็น็อกอีกโอ้ยเนาะ จึงเป็นซะ โอเคพี่น้องเอ้ย อ่า บ่เตียง เอารถขึ้นก่อนบัดนี้เอารถขึ้นรถคือเก่า อ่า นี่ปลากระป๋อง ลังหนึ่ง อ่าโธ่ พนักงานเพิ่นกำลัง พักเที่ยงกินข้าวอยู่เนาะ อ่า หมูมีผู้ขึ้นซอยแล้วบ่อ้าย ฮะ
ยังแพงรถอยู่
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อ่าได้อยู่ เอาขึ้นเอาขึ้นผู้เดียวเบิ่ง <laughs> เบิ่งเทคเบิ่งเทคนิคกันพี่น้องเอ้ยโอ้ บ่จันก็สาลัดพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดได้บ่บ่จัน
โอ้บ่ได้แล้วพี่น้อง
อ๋อ
เอาลงได้อยู่ถิ่มลง
เบิ่งนำบ่ทันเลยจักเราเฮ็ดแบบใดเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยเอาขึ้นคนเดียวเนาะ
จะจำโลดมาตอนเจ้าลง
อ๋อมันต่างกันละว่าเนาะบัดเอาลงก็เอาขึ้น
ลงบ่ได้ดอกแต่ว่า
เอาลงต้องสิง่าย
ฮะ อ๋อพี่น้องเอ้ย ขนาดข่อยเคยเอาเอาเอาขึ้นสองคนก็ยังผืดอมอยู่ได้นี่นะอ่าพี่น้องเอ้ย อ่าเสือกบ่เดี๋ยวโดยโดยโดย ผักกีนี่
งามขนาดเนาะ
สามคันแหละอาจารย์ในสีนี่
สีใหม่ได้สีออกใหม่
แม่นสียังไงสีฟ้าคาม อ่า
งามพี่น้อง
เพราะว่าบ่เตียงเลือกไปเลือกมาเลือกเลือกเลือกอีกอยู่กันยังสีนี่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาจนเบื่อพุ่นแหละ บ่จันว่างามอยู่บ่
งามงาม
งามเนาะข่อยว่าเนาะ
รถคันนี้พี่น้อง
อ่า เห็นได้ไหนก็ยังบ่เบื่ออยู่สีนี่พี่น้อง อืม แถมกระติกน้ำพร้อมบ่ซั่น
เด้เนาะผู้โชคดี
ฮะรุ่นรุ่น อ่า
คักดี
เพราะว่า อ่า เดือนปลายเลยบ่ได้ไปหาเราพี่น้องจัก สิเป็นแนวใดจักว่าไปต่อยไข่มดแดงอยู่จักโดนจังได๋ป๊อผู้พายุเข้าเลย อืม คนกุ้มๆบาดนี้ โอ้ย อาโธ่ อืม
ลุกพวก
ห้านเก่าห้านเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมคือฮ้อนกว่าเก่ามื้อนี้ เนาะหลังสงกรานต์นี่หูดับตับไหม้พี่น้องเอ้ยเผาผ่านลึกอยู่หรอ และของแถมเพิ่นก็ อันนี้มีประจำอยู่แล้วพี่น้องเนาะหมวกกันน็อกแล้วก็แต่พิเศษรอบนี้เนี่ยคือมีกระติกน้ำใส่ เพิ่น อ่าให้เข้ากับบรรยากาศว่าซั่นยามร้อนๆอืมหน้าร้อนเนาะ อืม ก็เลยแถมกระติกน้ำน้ำแน่ อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิเดินทางไปเลย บ่จันได้สะได้หยัง คือเห็นในหลังรถได้หยังไปฝากไปต้อนไผเด้บัดนี้เนาะ ตู้เย็น
ตู้เย็น ตู้เย็นพี่น้องเอ้ย
ไปฝากไผน่ะ
เอ่อเดี๋ยว ไปรุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ยังบ่บอกคือกัน <laughs> โอ้ย
เออ
เออ
พุ่นละสิลงผู้เนาะทั้ง
เออ
พุ่นละพี่น้องทั้งสวรรค์พุ่นแหละเนาะ
มีแต่มีแต่แนวรุ่นๆบัดนี้เนาะโอ้
บอก เกินเกินไว้ซำนี้ก่อน
ยอ่า บอกแต่ว่าไปลงทางสวรรค์
แม่นลงทางสวรรค์จักสิแม่นครอบครัวใดพี่น้องเอ้ย
แถว บนแหละแถวแถวชาติอีหังบ่
แม่น
อ๋อ
เป็นไผไป
โหก็หลายเด้อแถวนั้นเนาะ
หลายแล้วหลายพี่น้องเอ้ย
คำสิไล่ก็เป็นชิปหลังคาเฮือนบ่จักจะเป็นของไฟของยา
โอ้หลายคนพี่น้องเอ้ยน้องละน้อง
อ่า
เอ่ออุทัยเนาะ โอ้หลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้องไปไทยกันทันได้ได้บ่โอ
ยังแล้วอ่า
้ มีรุ่นเด้อใช่เนาะ
มีรุ่นอยู่หนึ่งในผู้
อ่า
รุ่นนะนั่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เออก็มีหลายอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
ถือ ถือว่า คือว่า อ่าอยู่ในเกณฑ์ฟังนั่นนะเนาะอ่าก็ถือว่ามีสิทธิ์รุ่น
แม่นแม่นเห็นนั่นแหละ
<laughs> ของบ่เตียงนี่เส้นแก้งกระเบาอาจารย์เด้
แกงกระเบา
อ่า
น้อง
จักสิเป็นของไผ
เป็นน้องยืนเนาะทางนั้นเนาะ
อืม
น้อง แม่น้องน้ำเพชรทางนั้นเนาะโอ้พี่น้องก็หลายอยู่เด้
หลายอยู่ใด
เออ
อ่าหลายคนอยู่
ไปเด้เนาะ
ไม่เจ้าน่ะสิตกเด้อนี่ไม่นี่อ่า ของบ่เตียงก็โอ้ตายเบิดสองอันเลยบัดนี้
ตายแล้วนี่ก็
ตัวหนึ่งน่ะตกน้ำ ตัวหนึ่งน่ะสากแบตบ่เข้า
เป็นปีสองปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปีปลายแล้ว
อืม
อยู่น้ำมาจันมานี่พี่น้องถือว่าทนเติบอยู่
โดย ถือว่าทนอยู่ได้เนาะ อ่า
เออ
ไปสองคนมื้อนี้เนาะ อืมบ่จันก็จักควมได้พี่น้องเอ้ย เวลามีแนวยกแนวหามแนวเมียมันนะ <laughs> โอ้ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ อ๋อ
แล้ว เออมากินเพียง
อืมอืม
ฮ้อนครับเนาะอันเขาลุงเฮิม
บ่ลวกใส่ก็ถึกบ่
ลุงเฮิมเขาบอดี้ได้ไปทางไหนมื้อนี้
จังว่าข่อยกำลังอยู่เฮือนอยู่สัตว์ตาดไปกับบุญไปฮับว่าซั่น
โอ้ต้องเอาบุญ
แม่นเพิ่นว่าพาไปเด้อไปเด้อบ่มีคลิปว่าซั่น ว่าเอ้าข้อยก็ว่าไปก่อนเด้อว่ะอ่าก็เลยตามเพิ่นออกมาจักไปทางใด เดี๋ยวสิโทรถามเพิ่นอยู่
ยันไปพุ่นน่ะ
แม่นถ้าไปเช่นเดียวกันก็จะให้เพิ่นมายกช่วยอยู่
ดีได้เพิ่นหามซอย
อ่าโดยโดยขอบใจละลายไอ้เอา
ใจละลาย
ไอ้ไอ้ ไอ้ เลี้ยงเอ็มร้อยโดย อ่าเพิ่นเพิ่นยกให้พี่น้องเลย อ่าประจำเนาะ ไปจะเดินทางบัดนี้บ่จัน
เด้อเด้อ
โดยโดยโดยไปเจอกันอยู่พุ่นแหละ
หามซอยพี่น้องเลยเนาะโอ้ยขอบใจ
พอดีแล้วตอนแรงๆบ่เตียงกับชีวิตลงพุ่นอยู่
โดยโดย
อ่าหา
พ่อกันอยู่พุ่นเด้อ
ไหว้พระไหว้หยังก่อนวันศีลได้มื้อนี้
นี่แหละ
ศีลใหญ่ได้ธาตุอิงหังได้มื้อนี้นะ
ทางศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเลยขอพร
อ่าไปกราบไปไหว้ กับเสียเงินลงไป อ่าถวายวัดป่าอยู่ ราคาหั่นแหละ อ่าแนวใดก็อยู่อยู่กุ้มนั่นมื้อนี้เนาะ โดยโดยโดย
ติดตามรับชมนำกันนะพี่น้องเนาะ
อ่ารุ่นสองรุ่นเลยมื้อนี้รุ่นตู้เย็นกับรุ่นรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> บ่ยอมยังบ่ยอม <laughs> ยังบ่บอกว่าเป็นของใคร อ่าอ่าอ่าไปเดินทางปลอดภัยเด้อเด้อโดยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดินทางแบบนี้ขอบใจเด้อหลายเด้อ โดย <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดินทางไปน้ำกันบัดนี้ไปรุ่นไปเบิ่ง ไปส้มน้ำกันว่าบ่เตียงที่เอาไปให้ไผมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อรถจักรให้พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวบ่เตียงสิขอบบุญขอบคุณ ตอนเอารถไปมอบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ